หน้าตาแบบมึงบ่ได้ใกล้เขาหรอกจะแล่นไป
โอ้โห น้ำโขงขึ้นอีกแล้วครับผม นี่ครับ ผลพวงจากพายุ คาจิกินะครับ น้ำโขงที่ มุกดาหารครับผมนี่ครับ เริ่มขึ้น อีกแล้วครับผม
หมาจะย่านมัน
เพราะว่าน้ำเหนือ
งาน
น้ำลาวน้ำจีนมาครับผมนี่ครับ บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม
หมามันเป็นสัตว์ที่ไปเจอที่นี่ หมาเป็นสัตว์เดี๋ยว ไม่ได้สนใจ